เนี่ยนะคะเราจะ ขึ้นบันไดนี้ไปดูนะคะ ไปพิสูจน์ว่า เขาเรียกว่าบันไดสวรรค์หรือเปล่าคะ เราจะขึ้นบนสวรรค์แล้วใช่ไหมคะเนี่ย ไปค่ะ กี่ก้าวเราไม่นับนะคะ เอาก็ไม่ได้สูงมากนะ แต่ดูจากทางนู้นก็เหมือนว่าสูงนะคะ
เหนื่อย
นี่นะคะมันก็ดูว่าเหมือนว่า มันสูงนะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้จริงๆก็ไม่ได้สูงมาก ถ้าเราขึ้นถึงข้างบนเราจะบรรลุ <laughs> เราจะบรรลุ <laughs> เราจะ ก้าวไปด้วยกันนะคะ
อันละ15
55เขาก็ไม่ได้ทำว่ามันเดินยากมากนะใหญ่นะ
เราทำทีละ15ขั้น
15เขาทำให้แบบมันไม่ เหนื่อยเกินไปนะ
แล้วเราก็พักนิดนึง เริ่มหอด
เนี่ยค่ะเราเดินมาทางนี้นะโอ้วิวสวยมาก
นี่แหละคือการชมวิวแท้ๆ
ใช่ นี่นะคะ เราจะเห็นหมอกตอนเช้า เราเพิ่งได้60ขั้นเองนะคะ <laughs> เชื่อ60เลยเนี่ย <laughs> โอ้สวยมาก เห็นวิวเมืองเลยนะคะเนี่ย เราจะไปพิสูจน์กันนะคะว่าข้างบนนี้เป็นอะไร แต่ตอนนี้เราเหนื่อยมาก ข้างบนคืออะไร เราจะต้องลุ้นไปพร้อมกัน ลุ้นไปพร้อมกันว่าข้างบนคืออะไร ไปต่ออีก15ขั้น ไปค่ะ15ขั้น ว้าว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 มันไม่มีวันสิ้นสุดจริงๆ มันไม่มีวันสิ้นสุดจริงๆ เราขึ้นต่ออีก15ขั้น โอ้โห ตอนนี้ เราจะครบ90ขั้น 90ขั้น โอ้โห สุดยอด
ไปไหนกันเนี่ย
95 ขั้น โอ้โห เรายังไม่เจออะไรเลย เราเจอหางมังกรตัวแรก เราเจอหางมังกรตัวแรก เราเจอหางมังกรตัวที่สอง โอ้โห เราเจอหางมังกร ตัวที่สามและตัวที่สี่แต่เราไม่เจอหัวมันนะคะ เราจะไปดูว่าหัวมันอยู่ที่ไหน เราจะไปดูว่าหัวมันอยู่ที่ไหน ว่ามันไปที่ไหน หัวมันไกลมากเลย เราคิดว่ามันมีแค่ตรงนั้นนั่นแหละ พอเราขึ้นมาค่ะเราก็จะเจอบันไดอีกค่ะ เราเจอบันไดอีก โอ้โห มีมังกรตัวอื่นอีก บอกเลยว่า
ได้
งานนี้
ไปถึงเนี่ย
ยาย เราจะไปถึงสวรรค์ไหมคะ ตอนนี้เราจะก้าวเรามาถึงครึ่งสวรรค์หรือยัง เราคิดว่าตรงนั้นเป็นขั้นสุดท้ายนะคะ แต่ที่จริงไม่ใช่ค่ะ
โอ้ขึ้นเขาจริงๆนะเนี่ย
นี่ค่ะให้ดูความสวยงามนะคะ ให้ดูว่ามันสวยงามขนาดไหน เรา ขึ้นมาประมาณ ร้อยกว่าแล้วนะคะ
กว่าพันละ
น่าจะประมาณ
120นะคะ
ใช่ไหม เนี่ยค่ะเราพยายามจะค้นหามังกรตัวที่3และตัวที่4นะคะ เราเจอหางมันแล้วแต่เราไม่เจอหัวมันนะคะ ว้าว ว้าว เหนื่อยมาก หัวใจเต้นนะคะ ยังไม่ตายนะคะ หัวใจก็ต้องเต้นเป็นธรรมดา เราอยู่ที่ไหน เราอยู่ที่ไหนคะ เราอยู่ที่ไหนเอ่ย ตรงนั้นเราเห็นไหมน่ะ มันคืออะไร มันคือที่ไหน โอ้โห ตอนนี้ค่ะ บันไดข้างล่างได้หายไปแล้วนะคะ เราไม่สามารถเจอบันไดข้างล่างที่เราขึ้นมาอีกต่อไป โอ้โห ตดจะออกเลยค่ะ ตอนนี้เดินเยอะก้าวเยอะค่ะ ตดจะแตก
อยู่บนเขาก็มี
นี่ค่ะ เราเจอมังกร ตัวที่3และตัวที่4แล้วค่ะ ว้าว ว้าว ว้าว
คือจุดที่ไหน เราก็ไม่เอาเคย
คือตรงไหนไม่มีนะยาย เราไม่สามารถ
จะรู้ได้
เจอข้างหน้าได้นะ ไม่มีทางรถยนต์เข้านะคะ ที่นี่คุณต้องเดินขึ้นอย่างเดียว นี่นะคะ เงียบมาก คุณไม่มีทางรถยนต์ขึ้นมานะคะ อ๋อ มันไม่ใช่ที่สำหรับรถยนต์เขาเป็นที่โค้งค่ะตอนนี้น่าจะเป็นโค้งนะคะเนี่ย นายใหญ่นะ ถนนใหญ่นะ เป็นโค้งแต่เขาน่าจะห้ามจอดรถนะคะ ซึ่งมันจะเดินขึ้นมาได้อย่างเดียวนะคะ ถึงจะเจอตรงนี้ สำหรับพระธุดงค์นะคะ เราได้ทำการธุดงค์สำเร็จแล้ว
เอ้ามีแม่น้ำทุก ก็ยังสวยเลย
ก็แม่น้ำที่เรานั่นแหละยายมีคนมากวาดนะเนี่ย มีคนมากวาดใบมงใบไม้น่ะ โอ้ย
อ๋อ ตรงโค้งเราก็
ของที่เราหักใช่ไหม
ตรง ตรงโค้งเราหักนะ
ใช่ไหม
ใช่ถ้ารถใหญ่นะที่ตรงโค้งโค้งอ่ะ
ไม่ใช่หรอกยายเพราะมันมีวัดตรงนั้นก่อนใช่มันมีวัดที่เราขึ้นมาก่อนในวัดอะไรนั่นน่ะ
ไม่ใช่เนาะ เพราะเราอยู่นู่น
วัดถ้ำคูหาสวรรค์ก่อนแต่อันนี้มันไม่ใช่อยู่ตรงเนี่ย ที่พระธุดงค์นะคะนี่ เราเจอแต่ เห็นนะคะแนะนำให้คนอื่นมา <laughs> แนะนำให้คนอื่นตามมา ว้าว นี่นะคะว้าว
หน้าผานะคะ
หน้าผานะคะ มีคนโยนล่มลงไปด้วยนะคะ แล้วไม่หาทางเก็บไม่ได้แล้วป่ะ ว้าว พระอาทิตย์ค่ะ ว้าวสวยมากมากค่ะเป็นวิวที่สวยงามมากว้าวเห็นวิวแม่น้ำด้วย นะคะโอ้โห สวยงามมาก
อ๋อที่เขาจุดชมวิวหรือเปล่า
จุดชมวิวเปล่า
น่าจะเป็นจุดชมวิว
แต่ที่เราเห็นจุดชมวิวเราไม่ได้เห็นตัวนั้นนะ
เหรอ
ใช่ มีพระธุดงค์ไหมนั่นน่าหนูว่าน่าจะเป็นที่พระธุดงค์ยาย
อืม
เพราะว่า
สวยงามมากอุ้ยเห็นแม่น้ำมูลด้วยตรงนู้น
มีคนเดินมาด้วยฮะ มีคนท้าพิสูจน์กับเรา เสียงกับสมองว่า
ต้องจูงมือดี
ยายเราไปดูตรงนู้นนะยาย อย่าไปดูเหรอ เป็นใครเหรอ
ก็จะกลับ
ยายไปดูนั้นแป๊บนึงก่อน เราต้องโกหกทุกคนนะคะว่าสวยมาก สวยมากข้างบนอ่ะโหเป็นเหมือนสวรรค์ ทุกข้างบนคือสวรรค์ต้องใครได้ขึ้นไป
มันขึ้นแล้วเหนื่อยเลยเราเอา สะหอบอยู่
ทุกคนต้องลอง ทุกคนต้องได้บุญต้องโกหกเยนีอย่างนี้ โห ว้าวสวยมาก ไป รู้ว่า
เด็กเล็กเขายังขึ้นไหวเลย
ใช่
เราเอา